เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของผลงานอันน่าภาคภูมิใจของบริษัทไปรษณีย์ไทย ที่ดิฉันได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับท่านในวันนี้นะคะในโครงการเปิดตัวโครงการ เก้าสิบเก้า ล้านถวายไท้องค์ราชันค่ะ ก็กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา พี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ร่วมกันพร้อมใจในการจัดงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาส อันเป็นมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา โดยพวกเราได้ร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย พระพรชัยมงคลเป็นราชสักการะผ่านกิจกรรมหรือโครงการต่างๆเป็นจำนวนมาก และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการของบริษัทไปรษณีย์ไทยที่ได้ร่วมกันในการแสดงออกซึ่งความรู้รักสามัคคีและที่สำคัญร่วมกันในการรวมพลังแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์อย่างหาที่สุดไม่ได้สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะก็หน่วยงานต่างๆก็ยังคงมีการจัดงานกิจกรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่องรวมถึงงานไปรษณีย์ไทยที่เรามาร่วมกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไปรษณีย์ไทยที่ร่วมทำงานจัดตั้งโครงการนี้ถึงถือว่าเป็นครั้งแรกและก็ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยมีใครที่จะรวมประวัติศาสตร์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและน่ารักษาไว้สำหรับประวัติศาสตร์และก็ความสัมพันธ์อันยาวนานโดยเฉพาะไปรษณีย์ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเดียวในโลกก็ว่าได้และเป็นชุดที่มีเอกลักษณ์และน่าที่จะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันโดยเฉพาะจะเป็นเพียง เก้าสิบเก้า บุคคลพิเศษที่จะร่วมสมทบทุนในวันนี้เพื่อที่จะนำรายได้ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยซึ่งตราไปรษณียากรชุดนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้ที่รับหรือเป็นความภูมิใจร่วมกันของคนไทยก็ว่าได้ที่จะได้มีโอกาสได้ชื่นชมการไปรษณีย์ไทยในการจัดเตรียมไปรษณียากรชุดพิเศษนี้นะคะก็ซึ่งทราบว่าในชุดนี้มีความพิเศษตั้งแต่นอกจากจะประวัติศาสตร์จะ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า ปีแล้วยังจะเป็น ชุดพิเศษที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องนะคะก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ แล้วก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณผู้ที่มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในที่นี้เพื่อที่จะมาร่วมกันแสดงพลังในความรักความสามัคคีแล้วก็ความจงรักภักดีอันมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเอ่อที่เป็นอันเทิดทูนอย่างหาที่สุดไม่ได้ของปวงชนชาวไทยทุกคนทั้ง เก้าสิบเก้า ท่านที่ บางท่านก็ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้และก็ยังมีอีกหลายๆท่านที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้นะคะก็ถือโอกาสขอขอบคุณทางกระทรวง ไอ ซี ที แล้วก็ทางไปรษณีย์ค่ะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าถึงเวลาอันสมควรในการที่จะร่วมกันเปิดโครงการ เก้าสิบเก้า ล้านถวายไท้องค์ราชันค่ะฉันเองก็ขอถือโอกาสนี้นะคะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการค่ะขอบคุณมากค่ะ